เก๋ไก๋สไลเดอร์แซบซ่อนรูปในชุดสายเดี่ยวผีเสื้อ เรียกได้ว่าโสดแล้วสวยแซบขึ้นเป็นกองเลยละค่ะสำหรับยูทูบเบอร์และนางเอกป้ายแดงของช่อง 3 อย่างเก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์เพราะมีภาพการแต่งตัวแซบๆออกมาให้ได้ติดตามกันมากขึ้น ล่าสุดก็มีภาพความแซบชวนใจสั่นออกมาให้ได้ติดตามกันอีกครั้ง ในชุดสายเดี่ยวสีดำดีไซน์รูปผีเสื้อ โชว์แผ่นหลังขาวเนียน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Good Morning ค่ะ จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยๆ ให้เหมือนจุดๆๆท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า และในที่สุดฉันก็ได้เห็นภาพเซตนี้ฉ่ำมากแม่ กรี๊ดแซ่บมาก แซบปังไฟลุก สวยสะบัดเลอ สวยมาก ผีเสื้อดุจังตัวนี้ สวยแซบงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยแหละค่ะ เพราะนอกจากจะผิวขาวจั๊วะแล้วยังหุ่นแซบซ่อนรูปสุดๆ เชื่อว่าหลังจากนี้จะต้องเห็นเก๋ไก๋ในลุคที่โตขึ้นแบบนี้บ่อยๆ แน่นอน เพราะตอนนี้ก็ได้แจ้งเกิดในฐานะนางเอกช่อง 3 แล้ว น่าจะมีลุคที่โตขึ้นออกมาให้ได้ติดตามกันอีกเยอะเลย